ที่ฟาร์มของเราเนี่ยครับมีแปลงหญ้า 250 ไร่ เพื่อจะมาลดต้นทุนด้านอาหารหยาบแล้วข้อสำคัญก็คือองค์ความรู้ในเรื่องของพืชอาหารสัตว์ เราเองก็ได้มีการใช้ใจและพัฒนาพันธุ์พืชอาหารสัตว์ปากช่องเข้ามาใช้องค์ความรู้เหล่านี้เพื่อผลิตหญ้าอาหารหยาบคุณภาพสูง แล้วก็ผลิตได้ด้วยตัวของเราเองโดยไม่ต้องมีการซื้อ ในกระบวนการผลิต TMR เราก็จะเตรียมอาหารหยาบคุณภาพดี เช่นหญ้า แล้วก็ฟางนิดหน่อยเอาผสมเข้าไปแล้วก็ผสมวัตถุดิบอาหารข้นในสัดส่วนประมาณอาหารข้น 70% อาหารหยาบประมาณ 30% พอเสร็จปุ๊บเราผสมด้วยเครื่อง TMR เนี่ยเข้าดีแล้วเนี่ยมันจะได้โปรตีนอยู่ประมาณ 14% เราก็จะตักออกใส่ถังหมักซ้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งการหมักครั้งนี้ไม่ได้เอาระยะเวลาแล้วครับหมักเพื่อการจัดเก็บถนอมอาหารให้มีลักษณะสดใหม่พร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับวัวกิน TMR พวกนี้ธัญพืชท้องถิ่นที่เราเอามาใช้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่าเราจะลดต้นทุนด้านโลจิสติกลงไปเราจะต้องไม่มีการขนข้ามจังหวัดเราจะใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดมันสำปะหลังกากงาแล้วก็ธัญพืชอย่างกากแป้งมันสำปะหลังเปลือกมันล้างอะไรพวกนี้ครับเราก็จะเอามาประกอบสูตรด้วยองค์ความรู้ที่เรามี